สวัสดีครับคำถามต้นรายการให้ลองทายชื่ออาหารจาก keyword 3 ข้อที่มีความเกี่ยวข้องกันดังต่อไปนี้ ปริมาณการผลิตของทั่วประเทศจำนวน 8% มาจากฮอกไกโด มีโพลิฟีนอลที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระอยู่มากมาย เป็นธัญพืชที่ขาดไม่ได้ในการทำขนมญี่ปุ่น สิ่งนี้คืออะไรท่านผู้ชม พอจะทราบกันหรือยังล่ะครับผม
森崎博之の。
รายการนี้ได้รับการสนับสนุนรายการโดยกลุ่ม JA สหกรณ์การเกษตรจังหวัดฮอกไกโด สวัสดีค่ะฮอกไกโด Agriculture Paradise
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ับมาแล้วนะครับ
ค่ะ และวันนี้ที่พวกเรามาก็คือที่นี่ ที่ราบโทคาจิตอนกลางเมืองอิเคดะค่ะ
ถ้าเป็นเมืองอิเคดะแล้วก็ต้องนี่เล
ทำไมดูตื่นเต้นจังเลยอ่ะเป็นอะไรอ่ะฮะ
ย โรงกลั่นไว
โอ
ใช่
้
น์
ค่ะ พูดได้ว่าสัญลักษณ์ของเมืองอิเคดะก็คือโรงกลั่นไวน์นั่นเอ
<laughs> ว้าวผมชอบไวน์ที่สุดเลย
ง ค่ะ
ครับ
สารโพลีฟีนอลที่มีอยู่ในไวน์นั้น
ค่ะ
มีการทำงานที่ช่วยกำจัดหรือต่อต้านอนุมูลอิสระที่ไม่ดีต่อร่างกายได้วันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้เครื่องดื่มไวน์ที่ดีต่อสุขภาพกันครับ
สมเป็นเซียนฮอกไกโดเลย
เอ๊ะ
ครับ
ได้ความรู้มากเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่ใช่ไวน์แล้วค่ะ
เย้
โอ้ยเจ็บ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 
โอ้ไงหลังไงเงิบ
ก็
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไวน์นะคะ
เป็น โอ้ก็เป็นเมืองอิเคดะนี่นา
อะไรอ่ะ โอ
รีเดอร์ผิดห้วังเหรอ
โอ้เซ็งเลย
แต่ว่า ร่าเริงเถอะนะคะ
เอ๊ะ
วันนี้เป็นผลผลิตที่ยอดเยี่ยมค่ะ
งั้นเหรอครับ ไม่ใช่ไวน์งั้นเหรอ
ถ้าไม่ใช่
ฮะ
<laughs>
วายแล้วจะเป็นอะไรล่ะครับเนี่ย
เมยเคดะนะ
ค่ะ
อืม
วันนี้จะเป็นผลผลิตอะไรนั้นก่อนอื่นขอหาทีมเด็กๆที่มากับพวกเราวันนี้ก่อน
เออ แล้วเด็กๆอยู่ไหนกันเนี่ยฮะ
ลองหาไหมครับ
เด็กๆออกมาได้แล้ว
อยู่ไหนนะออกมานะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ออกมาเร็วๆโอ้ยข้างหลังเหรอโอ้อยู่นั่นเอง
<laughs> ถังไวน์ค่ะ
ถังไวน์นี่นา
ทีมเด็กๆในวันนี้ประกอบด้วยมิโอจังชั้นป .4 ชอบร้องเพลงมาก ริวอิจิคุงผู้ทำกิจกรรมลูกเสือ โซไดคุงหนุ่มน้อยนักเบสบอล และเซนาจังเก่งการเต้นรำรวมเป็น 4 คน
วันนี้เราจะไปหาข้อมูลเรื่องอะไรเด็กๆรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
วันนี้เป็นไวน์ล่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ก็บอกไปแล้วไงครับ
อ้าวไม่ใช่ไวน์งั้นเหรอ
ไม่ใช่ไวน์ค่ะ แต่วันนี้เราจะไปหาข้อมูลของถั่วแดงที่มีสารโพลีฟีนอลอยู่มากมายกัน
ถั่วแดง
อ๋อถั่วแดง
ดังนั้นในวันนี้เราจะไปพบกับถั่วแดงที่มีโพลิฟีนอลมากมาย ไปเรียนรู้เกี่ยวกับถั่วแดงรสชาติที่คุ้นเคยในการนำมาทำเป็นถั่วแดงกวน
ถั่วแดงนะคะ
อือฮึ
บางครั้งเราก็เรียกว่าโชสึ
อือฮึอือฮึ
ถั่วแดงที่มีการผลิตในประเทศนั้นจำนวน 8% มาจากฮอกไกโด
อือฮึ โอ้ยอดเลยนะ
โอ้แทบทั้งหมดเลยเนอะ
ถ้าถามว่าทำไมฮอกไกโดถึงมีการปลูกถั่วแดงกันเยอะขนาดนั้น
อือฮึ
ก็มีเหตุผลอยู่2ข้อใหญ่ๆ
สองเหตุผล
ค่ะ
อืม
ข้อแรก เพราะว่าจำเป็นต้องใช้พื้นที่ที่กว้างใหญ่มาก
โอ้นั่นก็จริงนะครับ
ครับ
ค่ะ และอีกข้อก็คือ
อืม
สิ่งแวดล้อมที่ไม่มีฤดูฝนนั้นเหมาะกับถั่วแดงนั่นเอง
โอ
ถั่วแดง้นั้นพอเดือนมิถุนาถึงกรกฎาจะต้องอาบแสงแดดให้เยอะๆ ที่ฮอกไกโดนั้นไม่ค่อยมีฝนค่ะ
อืม อืม
จึงมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะ
อย่างที่ฮอนชูพอเขาเดือนมิถุนาฝนจะเยอะ
ค่ะ
เออ
เมฆก็มากด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสภาพอากาศนั้นมีอิทธิพลต่อถั่วแดงได้ง่ายมากเลยนะดังนั้น
อืม ครับ
ราคาของถั่วแดงก็จะขึ้นขึ้นลงลงได้เหมือนกัน
อืม
สร้างความลำบากให้กับตลาดมากเลยนะที่ถูกเรียกว่าเป็นเพชรสีแดงบ่อยๆเลยนะสำหรับถั่วแดงเนี่ย
ครับ อืมครับ
ค่ะ การเลี้ยงดูนั้นก็จะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ
อืม อืม
แต่ที่เมืองอิเคดะนี้มีวิธีการทำงานอยู่อย่างหนึ่งเพื่อจัดหาสินค้าที่มีคุณภาพสูงได้อย่างมั่นคงอยู่ค่ะ
อืม โอ้จัดหาได้อย่างมั่นคงมีระบบนั้นด้วยเหรอจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นระบบอีโคในแบบของฮอกไกโดนั่นเอง
อืม เอ๋
โย่ไงทุกคนวันนี้พวกเรารีบไปเรียนรู้เรื่องถั่วแดงกันเถอะไปกันเลย
เออ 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 เออไปกันเลย Let's
เมืองอิเคดะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งไวน์ที่เมืองนี้มีการปลูกองุ่นมันฝรั่งหัวผักกาดและเพาะปลูกพืชตระกูลถั่วอย่างถั่วแดงเป็นต้นครับ
ค่ะ และระบบอีโคของเมืองอิคิดะจะเป็นยังไงนั้น วันนี้ผู้ที่จะมาให้ความรู้กับพวกเราคือคุณโอสกะค่ะรบกวนด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
รบกวน ด้วยนะครับ
รบกวนด้วยนะคะ
คุณโอสึกะจากกลุ่ม JA โทคาจิเมืองอิเคดะวันนี้เขาจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบอีโคที่สามารถส่งมอบถั่วแดงคุณภาพสูงให้กับพวกเรากัน
เออนี่มีเขียนอยู่ด้วยนะ โทคาจิเมืองอิเคดะห้องเก็บถั่วแดงด้วยน้ำแข็งเหรอครับนี่ที่เป็นอาคารอะไรเหรอครับตรงนี้ฮะ
ครับใช่แล้วครับ อาคารนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นโกดังสำหรับเก็บถั่วแดงด้วยอุณหภูมิต่ำเพื่อรักษาความเป็นสินค้าคุณภาพสูงไว้ครับ
อ๋อ โอ้อย่างนั้นนะฮะ
ด้านในโกดังนั้นเป็นอุณหภูมิน้ำแข็งนะครับก็คือด้านในจะมีระบบที่เก็บรักษาถั่วแดงที่อุณหภูมิต่ำด้วยน้ำแข็งครับ
ครับ อืม หมายความว่าระบบการจัดหาที่มั่นคงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็คือน้ำแข็งเหรอครับ
ใช่แล้วครับใช่ครับก็อย่างที่เห็นนะครับที่
อ๋อครับครับครับ ครับครับ
โทคาจินี้ช่วงฤดูหนาวนั้นมีหิมะน้อยแต่ว่าอากาศ
อ๋อ
อ๋อ
กลับหนาวสุดๆครับ
ครับครับ
ค่ะ
ช่วงที่หนาวนั้นก็ติดลบ25องศา
โอ้โหหนาวสุดๆอ่ะ
ใช่ครับ ดังนั้นแล้วที่โทคาจิระบบนี้จึงไม่ใช่หิมะแต่ว่าเป็นระบบที่เก็บรักษาด้วยน้ำแข็งแทนนะครับจริงๆแล้วที่นี่เป็นตึกที่มีมานานแล้วและบูรณะขึ้นมาใหม่
เออ
ใช่แล้วค่ะ
เคยใช้ทำอย่างอื่นด้วยเหรอครับ
เออ
ใช่แล้วล่ะค่ะ จะบอกใบ้ให้นะคะ
ครับ
ดูกันให้ดีๆนะทุกคน
อะไรกันล่ะกระทันหันจังเลยอะอะไรอะไม่
ฮะอะไรอ่ะ โอ้ย
ค่ะ
เตรียมกันบ้าง
จะบอก
ดูให้
เลย
ให้ดู
ดีๆนะคะ
อะ
โอ้
เริ่มแล้วนะ
อะไร
โอ้อะไรอ่ะ
เอาดูอะไร อ่ะเดี๋ยว โอ
โอ้
้
เกมเคิร์ลิง
ฮะลูกสีดำ
ลูกสีดำ
โอ้ยลองอีกทีสิอีกทีอีกที
เฮ้ย นี่ค่ะ ชึบ
จิ๊ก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 
โบลิ่ง
โบลิ่ง
นี่แหละครับฮะ
โบลิ่งถูกต้องค่ะ
โอ
ตึกนี้เคย้เป็นที่โยนโบมาก่อน
อย่างนั้นนี่เองนะ
ครับคือสมัยก่อนนี้มีพินโบลิ่งตั้งอยู่ตรงนู้นนะฮะ
โอ้งั้นเหรอเนี่ย
พินโบ
ฮะ
แล้วก็ให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับ
ลิ่งครับ
เออ
อ๋อใช่ครับใช่แต่เดิมนั้นที่บูรณะตึกนี้ขึ้นมาใหม่นั้นเราก็คิดว่ามันเป็นตึกที่สภาพแวดล้อมดีแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยดังนั้นนี่จึงเป็นอาคารที่เหมาะมากที่จะทำเป็นโรงเก็บด้วยน้ำแข็ง
ครับ ตัวอาคารเองก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและการเก็บด้วยระบบน้ำแข็งก็เป็นมิตรด้วยเช่นกันนะครับโอ้โห
ครับใช่แล้วล่ะครับ
เมืองนี้นี่ดีจังเลยครับคุณพี่
ครับขอบคุณครับ
แม่ ระบบทำความเย็นก็รักสิ่งแวดล้อมแบบต่างๆอย่างการนำหิมะมาเก็บไว้ใช้จนถึงฤดูร้อนเป็นตู้เย็นแบบธรรมชาติพวกเราก็เคยรู้มาแล้วนะครับแต่น้ำแข็งเนี่ย
อืมครับ
ครับ
เพิ่งเคยได้ยินนะครับนี่มันสุดยอดเลยนะครับ
อืม
นั่นสิครับแน่นอนว่าเพราะว่าเราสร้างน้ำแข็งขึ้นมาได้ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำในตอนนี้ดังนั้นจึงไม่มีขั้นตอนของการใช้หิมะเข้ามาเก็บไว้ด้านในโกดังนะครับครับ
เนี่ย โอ้ครับผม
ครับ
เพราะว่าหิมะน้อยก็จึงใช้น้ำแข็งดีกว่านั่นเองนะครับคุณพี่
ใช่แล้วล่ะครับแบบนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วย
น้ำแข็งเท่านั้น
ประสิทธิภาพก็แข็งเข้าใจยากจังแฮะ
ประสิทธิภาพก็แข็งเข้าใจยากจัง
<laughs> ละ
เอ๊ะ
งั้นเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่นะ
โอ้ยังไงเนี่ย
หัวเย็นแข็งไปหมดแล้วอะเนี่ย
โอ้
นึกไม่ออกอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอซ์ขอโทษค่ะ
โอ้
โอ้เก่งกว่าผมอีกอะ
ยอดเลยอ่ะ
เหรอคะ
ไอ
ภาษาอังกฤษด้วยอ่ะ
ซ์ ขอโทษ
ไอซ์
เยี่ยมมากเลยเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
เรียกคำภาษาอังกฤษด้วยยอดเลยอุ้ย
เออใช่เก่งมากเลยนะ
ใกล้จะได้เข้าไปข้างในกันแล้ว ทุกคนจะได้ตื่นเต้นกับระบบที่น่าทึ่ง ตอนนี้พวกเรามาอยู่กันที่โรงเก็บถั่วแดงระบบน้ำแข็งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของกลุ่ม JA โทคาจิเมืองอิเคดะ การทำงานของระบบนี้จะเป็นอย่างไรกันนะ
รบกวนด้วยครับ
เด็กๆดูนี่สิ
โอ้มีอะไรด้วยนะนั่นน่ะ
โอ้ยเยอะแยะเลยอะไรกันน่ะ เอ๊ะ
โอ้
นี่มันเครื่องวัดนี่นา
มีตะกร้าเหล็กเต็มไปหมดเลยนั่นน่ะเห็นไหม
จริงด้วยสิ
เออ
เป็นคอนเทนเนอร์ใส่น้ำแข็งครับ
โอ้ยใส่น้ำแข็งไว้เลยครับ
โอ้
ครับเราใช้คอนเทนเนอร์ใหญ่สำหรับผักแล้วก็ใส่ของที่เหมือนกับถุงลงไป
อืม
แล้วก็เติมน้ำลงไปข้างในครับดังนั้นในขั้นตอนนี้น้ำจึงจับตัวแข็ง ถ้าเราลองเข้าไปดูใกล้ๆจะเข้าใจนะครับ
ใกล้เข้าไปอีกนิด
น้ำแข็ง
โอ้ลองจับดูมาถ้อดถุงมือกันนะ
โอ
เย็นจัง
เออขนาดเท่าอ่างอาบน้ำเลยนะครับ
ครับนั่นสิครับ
แข็งถึงด้านล่างเลยเหรอครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับเป็นน้ำแข็งหมดเลยครับต้อนนี้อาจจะยังไม่แข็งไปถึงตรงกลางนะแต่ประมาณเดือนมีนานี้จะแข็งเต็มร้อยกลายเป็นน้ำแข็งที่หนัก600กิโลครับ
โอ ครับครับ
600 กิโล
ครับ600กิโลจากโกดังฝั่งนั้นจนถึงฝั่งนี้ก็ประมาณ800ก้อนครับ
800เหรอครับ
รวมๆแล้วประมาณ480ตันครับ
480 ตัน
ครับ
480 ตันโอ้โห
เย้
ยกไม่ขึ้นเลยนะครับ
หนักจังค่ะ
ไม่ได้มีไว้ให้ยกนะ
หนักมากน้ำแข็ง
เออน่าเสียใช่ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหว
<laughs> ก้อนเดียวยังยกไม่ไหวเลย
อืม
น้ำแข็งหนัก 480 ตัน โรงงานที่ใช้พลังจากธรรมชาติแห่งนี้จะมีการดูแลจัดการอย่างไรบ้างนะ
ในช่วงอากาศหนาวในฤดูหนาวเราจะปล่อยให้อากาศข้างนอกเข้ามาเดิมทีจะเป็นน้ำธรรมดาแต่ตอนนี้เป็นน้ำแข็งไปแล้วพอเป็นน้ำแข็งแล้วสุดท้ายเราก็จะปิดตั้งแต่เดือนเมษาไปเป็นการเก็บรักษาทั้งถั่วแล้วก็น้ำแข็งพร้อมกันที่อุณหภูมิต่ำครับ
ครับ อ๋อ ครับครับแล้วพอช่วงหน้าหนาวก็
จะเปิดประตูทิ้งเอาไว้ด้วยครับ ครับเราเปิดประตูทิ้งเอาไว้
อากาศด้านนอกเข้ามาน้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็งจากนั้นก็ปิดประตูตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิจนถึงหน้าร้อนพออากาศข้างนอกไม่เข้ามาน้ำก็จะแข็งไปเรื่อยๆนั่นเอง
ถูกต้องครับถูกครับ
แล้วต้องรอถึงเมื่อไหร่ล่ะครับคุณพี่
ครับก็ประมาณเดือนตุลาแหละครับมันถึงจะแข็งไปเรื่อยๆครับ
จนกว่าน้ำจะแข็งนะ
อืม
ใช่แล้วครับใช่ครับ
ครับ อ๋อให้น้ำแข็งทั้งหมดเลย
ครับเป็นวิธีทำให้เย็นด้วยความหนาวนะครับ
โอ้ย โอ้โหยอด
จะผ่านหน้า
อ๋อ
เลยอ่ะ
ร้อนไปได้เหรอครับเนี่ยแบบเนี้ย
ได้สิครับ
มีคำถามครับผม
ได้ ครับ
ตอนที่อธิบายเมื่อสักครู่ถั่วแดงนั้นไม่ค่อยถูกกับความชื้นดังนั้นตอนแรกที่อธิบายว่าฮอกไกโดนั้นเหมาะสมเพราะไม่มีความชื้นนะครับแต่ว่าน้ำแข็งพวกนี้พอถึงหน้าร้อนแล้วมันจะไม่ทำให้เกิดความชื้นขึ้นมาเหรอครับมันจะมีปัญหาไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแน่นอนครับว่าต้องมีนะฮะอีกด้านนั้นก็จะเป็นที่เก็บถั่วแดงนะครับแต่จริงๆแล้วบริเวณที่เป็นช่องว่างเราจะปิดสนิท
อืม ครับครับ
100% ไม่มีอากาศไหลเข้าออกเลยครับดังนั้นก็จะมีไอเย็นจากสองด้านเพียงอย่างเดียวทำให้เย็นขึ้นมาด้วยวิธีแบบนั้นนะครับ
อือฮึ ครับ อ๋อ ครับ อ๋อความชื้น
นี่แหละครับ ครับ
จึงไปไม่ถึงถั่วแดงว่างั้นเถอะ
ครับไม่ถึงครับไม่ถึง
โอ
โอ้เป็นระบบ้ที่ยอดเลยนะครับ
<laughs>
<laughs>
perfect เลยนะคะ
เด็กๆยืนกันอย่างนั้นตลอดเลยนะไม่หนาวกันเหรอเนี่ยฮะ
<laughs> นะยืนแข็งหมดแล้ว
มงสุเกะมาแล้วครับ ผลผลิตฮอกไกโด 8% จากทั่วประเทศ แดนสวรรค์ของถั่วแดง หนึ่งในนั้นเป็นถั่วแดงแสนอร่อย และขึ้นชื่อของโทคาจิ และความลับนั้นมันคืออะไรกันนะ
ในปีเฮเซที่ 21 พื้นที่การเพาะปลูกถั่วแดงของฮอกไกโดนั้นมี 23,500 เฮกเตอร์ และในนั้นครึ่งหนึ่ง 12,300 เฮกเตอร์เป็นพื้นที่เพาะปลูกของพื้นที่ราบโทคาจิ สินค้าถั่วแดงคุณภาพสูงจากโทคาจินั้นเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี และด้วยสภาพอากาศที่อุณหภูมิตอนกลางวันและกลางคืนมีความแตกต่างกันมาก จึงทำให้เติบโตอย่างช้าๆ ทำให้ถั่วแดงเกิดการสะสมแป้งที่มีคุณภาพสูงครับ
สภาพอากาศของฮอกไกโดทำให้ผลิตถั่วแดงคุณภาพสูงขึ้นมาได้นะครับ
ตอนนี้มีถั่วแดงด้วย
ใช่แล้วครับ
โอ้มีเยอะเลยนะครับเนี่ย
ครับที่ด้านในยังมีห้องนะครับจะมีถุงสีดำหรือว่าถุงกระดาษอยู่ด้วยนะครับ
ครับ โอ้ ครับเป็นถั่วแดงหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วครับถั่วแดงทั้งหมดเลยนะครับ
โอ
โอ้เยอะเย้อะ
ทั้งหมดในห้องเลยนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ400ตัน
ครับ
ยอดเลย
โอ้โห
แล้วคุณภาพของถั่วแดงที่ได้รับการจัดเก็บในห้องเก็บอุณหภูมิน้ำแข็งนี้จะเป็นยังไงเหรอคะ
ก็อย่างเช่นเดือนมกราปีหน้าเป็นต้นไปนะครับถั่วพวกนี้ก็จะถูกส่งไปยังร้านค้าหรือว่าร้านขนมนะครับ
ครับครับ
พวกนั้นก็จะเอาไปทำนิอิมารุ
อืม
ไม่ก็เป็นถั่วแดงกวนและอาหารนั้นก็จะให้รสชาติเหมือนตอนที่เก็บเกี่ยวมา วิธีนี้ทำให้ส่งมอบความอร่อยที่ไม่ด้อยลงเลยจากแหล่งผลิตล่ะครับ
อ๋อ ครับเมื่อตอนปี 2009 ผมได้ยินมาว่าผลผลิตได้รับผลกระทบจากฝนตกต่อเนื่องทำให้เก็บเกี่ยวไม่ได้เท่าที่เคยแล้วถั่วแดงตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับคุณพี่
ครับ ในปีนั้นก็อย่างที่คุณโมริสกิพูดนะครับว่ามีฝนเยอะมากโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของโทคาจิฝนจะมากเป็นพิเศษก็เลยทำให้การเจริญเติบโตของถั่วแดงในไร่ไม่ดีเท่าที่ควรก็จะให้เม็ดเล็กบ้างหรือไม่ก็ล้มตายลงไปนะครับ
อืมครับครับ โอ้ ครับถั่วแดงก็ได้รับความเสียหายเหรอครับ
ครับ ใช่ครับดังนั้นโดยรวมแล้วในปีนั้นเป็นปีที่เสียหายประมาณครึ่งหนึ่งของปีครับ
ครับ เอ๊ะงั้นเหรอครับ
ครับใช่ครับ
เอาแท่งนั้นระบบการจัดการที่มั่นคงนี้ จากนี้ไปก็จะยิ่งมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ใช่แล้วครับก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับจากนี้ไปอีกสักปีหรือว่า2 ปีหากเราทำการเก็บรักษาไว้ที่นี่
ครับ
ถึงแม้จะเป็นปีที่มีความเสียหายจากความชื้นแต่ก็ทำให้ส่งมอบรสชาติและปริมาณที่สม่ำเสมอให้ผู้บริโภคได้
อือฮึ ครับ โอ
ผมจึงคิดว่าอยากจะเพิ่มโรงเก็บแบบนี้ให้มากกว่านี้ห้องเก็บความเย็นนี้เคยได้รับรางวัลอันทรงเกียรติจากกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรม้ฮอกไกโดด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนปลื้มปิติมาก
้ โอ ครับ ครับ แหมคุณโรซึกะยอดเลยแล้วกอดทีนี่โอ้โหสุดยอดอ่ะเก่งอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวประทับใจเกินไปแล้ว
เออ
อืม
หลังจากเรียนรู้ห้องเย็นแบบอีโคกันแล้ว เราก็ไปต่อยังที่ต่อไป สถานที่ก็คือ ศูนย์โรงงานการเกษตรกลุ่ม JA ที่นี่เขาทำงานอะไรกัน
โอ้โหทำงานอย่างแข็งขันเลย ที่นี่เอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
ที่นี่คือโรงงานแปรรูปถั่วนะครับเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนั้นเราเก็บเกี่ยวมาจากไร่เสร็จแล้วนะครับ
เขย่าเขย่าใหญ่เลยอ่ะ อืม ครับ อือหือ
แต่โรงงานแปรรูปก็แปรรูปและคัดแยกต่อเนื่องตลอดมาจนถึงเดือนมิถุนายนปีนี้
อ๋อครับครับอืม
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการคัดแยกขนาดของเมล็ดถั่วทั่วไปทั้งหมดนะครับนี่ครับ
โอ้โห เขย่ามันเลย
ครับเป็นการคัดแยกเมล็ดครับ
ใช้เครื่องคัดแยกขนาดเมล็ดออกได้ 5 ชนิด หลังจากนั้นก็ใช้เครื่องตรวจจับโลหะ หรือเครื่องเอ็กซเรย์เพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอมหรือถั่วไม่ได้ขนาดออกไป และจากนั้น
เมื่อสักครู่เราก็ได้ดูเครื่องจักรต่างๆของโรงงานไปแล้วนะครับจากการแปรรูปและคัดแยกเม็ดถั่วต่างๆแล้วส่วนสำคัญที่สุดนั้นจะไปอยู่ด้านบนนู้นนะครับ
ครับ อือหือ นะฮะ
ครับ
อ๋อส่วนสำคัญสุดอยู่ด้านบน
ครับ ใช่แล้วครับ
งั้นพวกเราดูได้หรือเปล่าครับ
ฮะผมจะพาไปดูครับตามมาเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ส่วนสำคัญเหรอเอออะไรนะเฮ้ยเขียนว่าห้องน้ำนี่นะ
ครับสำคัญมากครับครับ
ไม่ใช่ครับข้างบนนะครับข้าง
อ๋อข้างบน
ข้าง
บน
เหรอข้างบนโอเคโอเค
บนค่ะข้างบน
ห้องนั้นไม่เกี่ยว
ข้างบนนะข้างบน
ข้างบนเลยครับข้าง
กับถั่วแดงนะ
ข้างบนนะข้างบนนะนึกว่าห้องนี้
บนครับ ครับ
ถั่วแดงที่มีโพลีฟีนอลเต็มเปี่ยม จริงๆ แล้วกลุ่ม JA โทคาจิ เมืองอิเคดานั้น ส่งถั่วแดงที่เพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยการเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้สูงขึ้น
สารโพลีฟีนอลก็คือสารที่มีอยู่ภายในต้นของพืช อย่างเช่น ใบ ดอก หรือก้านดอก ว่ากันว่าสามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ และมีอยู่เป็นจำนวนมากในถั่วแดง เทียบแล้วเป็น2เท่าของไวน์แดงเลยทีเดียวล่ะครับ กลุ่ม JA โทคาจิเมืองอิเคดะใช้เครื่องวิเคราะห์ด้วยพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ย่านความถี่ใกล้อินฟราเรด เพื่อหาอัตราของโพลีฟีนอล และแยกเอาถั่วแดงที่เลี้ยงแบบพิเศษที่ให้ผลลัพธ์ระดับสูง และมีความแตกต่างจากถั่วแดงทั่วไปครับ
โอ้โห
โอ
โอ
ทำงานกันอยู่
้
้
เลย
โอ้โห
รบกวนหน่อยนะคร้ับสวัสดีคร
โอ รบกวนด้วยนะคัะ
บ อ่า
อุ้ย
โอ้
ทำงานกันอยู่เลย
โอ้โห มีถั่วเยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่
อุ้ยมีถั่ว ออกมาจากทางนี้ด้วยอ่ะ
โอ้ยอดเลย
ออกมาเรื่อยๆเลย
ครับ
ไปทางฝั่งคนงานนั่นน่ะ
โอ้ยเหมือนเลนส์ยนต์โบเลยนะครับเนี่ยเหมือนกันเลยอ่ะ
โน่โน่ดิ
โอ้ ไหลไปเรื่อยๆ
ถั่วที่คัดแยกด้วยเครื่องมือสักครู่แล้วก็จะนำมาที่นี่แหละครับ ตอนนี้จะไม่ใช่ถั่วแดงแล้วนะครับ แต่เราจะเรียกว่าเนื้อถั่วที่เอาไว้ทำขนมชิโรอันนะครับ
ครับ
รอยขีดเล็กๆที่เครื่องเนี่ยไม่ได้คัดออกไปหรือว่าเม็ดที่มีรอยแตกเราก็จะเอามาทำคัดออกไปอีกทีเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ
ครับ โอ้โหเร็วทีเดียวนะเนี่ย
ครับ นั่นสิครับถ้าผมทำดูแล้วคงตาลายนะครับคงทำไม่ได้แล้วล่ะครับ <laughs> จริงๆนะครับเนี่ย
ครับ ครับ เห็นใส่แว่นกันด้วยเป็นแว่นแบบพิเศษเหรอครับเนี่ย
ครับมันจะช่วยให้เห็นชัดมากขึ้นนะครับ
ทำให้เห็นชัดขึ้น
โอ้
ครับ
โอ
ไม่ใช่แว่นสายตานะครับ
้
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อ๋อไม่ใช่แว่นสายตานี่เอง
ครับ
อ๋อครับ
โอ้
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เก่งนะครับเด็กพวกนี้
เป็นไงง่ายไหมเอ่ย
โอ้
ไม่ง่ายเลยยาก
เหรอ
<laughs> ชักจะอาการไม่ดีซะ
ดูเหมือนง่าย
เฮ้ยไหวไหมเนี่ยลีเดอร์ไหวไหม
แล้ว ตาลายเฮ้ยมันตาลายหมดแล้วเนี่ย
ตาลายไปหมดเลยค่ะ
เหรอ
แล้วทำไมไปตรงนั้นอ่ะฮะ
อุ้ยตอนแรกก็เห็นนะตรงนี้ครับโอ้ยพอผมกำลังจะหยิบเนี่ย
ฮะ
เอาเลยครับเอาเลยครับไหวไหม
เท่านั้นแหละมันก็เลื่อนไปทางโน้นเลยหยิบไม่ทันเลยนะครับเนี่ย
อืม
โอ้ย
ทำยังไงก็ไม่ทันไปนู่นแล้วอ่ะ
นะตาลายเนอะ
เคลื่อนไหวมือไม่เหมือนเขาเลยนะคะ
เออ
ต้องหยิบอย่างเร็วเลยหยิบ
โอ้ยสุดยอด
โอ้ใช่
หยิบหยิบ
อ่ะ
เลยอ่ะนะสุดยอดเลยเก่งกันจังเลย
โอ้ยผมก็อยากได้แว่นแบบนั้นมั่งจัง น่าจะ ใส่แล้วเท่ดีนะ
ความชำนาญนะครับ
เนี่ย
<laughs>
ในช่วงหน้ากลับมาพบกับเมนูอาหารจากถั่วแดงที่น่าตื่นตาตื่นใจ
มาทำเมนูที่ทำจากถั่วแดงเมืองอิเคดะกันเถอะค่ะ
เอ้ยเย่เย่เย่
และผู้ที่จะมาสอนทำอาหารก็คือคุณคุโบตะจากกลุ่มสตรี JA ค่ะรบกวนด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รบกวนด้วยนะ
รบกวนด้วย
รบกวนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม
รบกวนด้วยครับ
วันนี้จะมาสอนเมนูอะไรเหรอคะ
วันนี้จะมาทำซาลาเปาทอดที่ทำจากขนมปังค่ะ
สูตรต้นตำรับจากกลุ่มสตรี JA โทคาจิเมืองอิเคดะซาลาเปาทอดที่ทำจากขนมปัง
ก่อนอื่นก็เอาขนมปังมานวดแผ่ออกนะคะ
โอ้ครับ
จากนั้นก็คว่ำกลับด้านแล้วก็นวด้ให้แบนอีกครั้งทำแบบนี้นะคะ
โอ ครับ
จากนั้นก็
อืม
ใส่ไส้ถั่วแดงกวนไว้ตรงกลาง
อือหือใส่เยอะนะฮะ
นี่ค่ะ
เยอะเลย
ครับ
เสร็จแล้วตรงนี้เราจะห่อขนมปัง เวลาที่พับขนมปังเข้าด้วยกัน เราจะใช้แป้งสาลีที่ละลายน้ำแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นี่นะคะ
ครับ
มา
อ๋อ
ทาแทนกาวที่ด้านนี้ค่ะ
อ๋ออย่างนั้นนะ
ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะคะ
แป้งสาลีละลายน้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะห่อเข้าไปอย่างนี้ใช้นิ้วกดลงไปแน่นๆเลยนะคะ
เออ เออ
อ๋อ
อุ้ยเหมือนเกี๊ยวซ่าเลยอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
นั่นดีนั่นดีเออจะพูดอยู่
อืม
เด็กๆจะทำกันได้ไหมนะ
โอ้
ค่ะ
เด็ก
จะได้นะ
นวดให้แบนๆค่ะ
ๆลองทำดู อ้าวฮึบอ้าวฮึบ้
โอ
ค่ะ
เออ
นั่นแหละ
โอ้
ถ้าทำไม่ดีไส้ถั่วแดงจะออกมาได้ต้องทาให้ทั่วๆแล้วก็กดให้แน่นๆนะคะ
โอ้แน่นๆเลยนะ
โอ้ยให้มันผุ
อุ้ย
อืม
อ๋อ
หน่อย
ค่ะ
จากตรงกลางนะคะ
ค่ะออกมาแล้วออกมาแล้ว
สนุกใช่ไหม สนุกนะ
ค่ะ
อา
เสร็จแล้วนะคะ
เร็วจัง
โอ้โห
โอ้เก่ง
เลย
ค่ะ
จัง
แม่
โอ้เร็วมาก
ง่ายจังเลย
ค่ะ
อืม
แล้วห่อเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อครับคุณพี่
ค่ะตอนนี้นะคะเราจะโรยแป้งสาลีลงไปด้านบนนิดหน่อยทั่วๆเลยเนี่ยแบบนี้นะคะ
โอ้ โหสนุกอ่ะ
ค่ะ
น่าสนุกจัง
โรยลงไปเลย
ลอย
ค่ะแล้วก็
โอ้ยอดเลยอ่ะ
กลับด้านนะคะ
โอ้
กลับด้านลง
ค่ะโรยอีกครั้งนะ
ด้านหลังก็ด้วย
โอ้น่าสนุกจังเลยอ่ะ
ค่ะพอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ใส่ลงไปทอดเลยค่
โอ้โห
โอ้เพลินเชียว
ะ
นี่ไงนี่ไง
ใช่แล้วค่ะทอดเลยนะคะ
ครับโอ้โห
ครับ
น้ำมันได้ที่แล้ว อย่างนี้แหละค่ะ
โอ
ว้าว้
ครับ
อืม
ทอดทีละด้านอย่างนั้นเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่
ร้อนประมาณกี่องศาคะ
ก็สัก160ถึง170นะคะ
เอ
โอ้
กำลังดีนะคะ
๋
อืม
ครับ
คนอิเคดะทานแบบนี้ทุกคนเลยเหรอคะ
ก็ คงไม่ทุกคนหรอกมั้งนะ
เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะเหรอคะ
อะไรอะถามเลยครับ
<laughs>
กลับด้าน
โอ้
โอ้ยสีสวยจัง
สีสวยอ่ะ
โอ้โหดีจังเลย
ว้าว
พร้อมนะ
ทานแล้วนะครับ
ทานแล้วนะครับ เป็นไง
อือหือ
เพิ่งทอดไปเลยนะ
กรอบครับ
สดร้อน
แล้วเนื้อแป้งก็อร่อย
อืม
ๆเออ
กรอบเหมือนคุกกี้ครับ อร่อยสุดๆเลย
โอ้ โอ้ดีจังเล
อุ้ยไส้ถั่วแดงเต็มเลยโอ้ยยอดเลยนะครับเนี่ย
ย อือหือ
โอ้โห รสชาติเบาๆอร่อยมากเลยอืม
กรอบกรอบดีมากเลย
อืม
ใช่
นะ
ไส้ก็หอมนุ่มด้วยค่ะ
โอ้โหเนื้อเยอะเนื้อเยอะไส้เยอะไส้เยอะ
อืมทานได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย
นะ นะเอออร่อย
ในประเทศญี่ปุ่นว่ากันว่ามีการทานถั่วแดงมาตั้งแต่สมัยโจมง แต่ว่าในถั่วแดงนั้นมีสารอาหารอะไรอยู่บ้างนะครับ
หากพูดถึงถั่วทุกท่านอาจนึกถึงถั่วเหลืองแต่ว่าจริงๆแล้วถั่วแดงก็มีโปรตีนและมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเช่นกันนะครับนอกจากนี้ถั่วแดงยังเป็นถั่วที่มีสีเฉพาะตัวที่เรียกว่าแอนโทไซยานินตัวนี้จะมีส่วนช่วยยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันภายในร่างกายจากการวิจัยล่าสุดนะครับมันยังมีส่วนช่วยชะลอการดูดซึมของน้ำตาล ยับยั้งไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเป็นส่วนประกอบที่มีประโยชน์มากพูดได้ว่าเป็นถั่วที่ให้คุณประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมากครับ
ถั่วแดงขุมทรัพย์แห่งสารอาหาร ผมชักอยากกินซุปถั่วแดงขึ้นมาซะแล้วสิครับ
คุณคุโบตะคะ
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นเมนูอะไรคะ
อันนี้ก็คือฟองดูถั่วแดงค่ะ
ฟองดูถั่วแดงเหรอ
ค่ะ
โอ้มีของหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเยอะแยะเลยเอาไว้จิ้มเหรอครับ
ค่ะ
จิ้มในหม้อ
เนี่ย
ค่ะ
นี้นะครับ
ว้าว
โอ้
ว้าว
โห เทศกาลถั่วแดง ว้าว
ชิโรอันค่ะ
ขาวจังขาวจัง
โอ้ยน่าสนุกจังเลยฮะ
โอ้ยอดเลยจะคนแล้วนะครับ
ค่ะ
โอ
มา
้
เป็นไงครับ
โอ้ย
เคยกินมาก่อนป่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยสินะ เอาละจิ้มถั่วแดงได้เลยเชิญจ้า
อ๋อใช้วิธีจิ้ม
แม่เป็นไงอร่อยเหรออร่อยไหม
อืม
อุ้ยอร่อยจัง
อร่อยเหรอ อร่อยนะ
จะทานฟักทองกับชิโรอันคำใหญ่ๆเลยนะคะ อร่อยจังค่ะ
โอ้เดี๋ยวอย่างนะ
อร่อยมาก
นี่ของผมครับ
อือหือ
น่าจะเป็นมันฝรั่งนะ มันฝรั่งกับชิโรอัน รสชาติเข้ากันดีมากเลย
โอ้งั้นเหรอครับ
ไฮโซอ่ะมันช่วยดึงความหวานของมันฝรั่งออกมาได้
อืม อืม
ดีมากเลยครับ
อืม
นี่ทำแบบนี้นะนี่แบบนี้แล้วก็จิ้มลงไปแบบนี้
อุ้ย นี่มันไดฟุกุสตรอเบอรี่นี่นา
ไฮโซไหมไฮโซไหม ได้
เอออุ้ยน่ากินจังโอ้โห
เป็นไงเป็นไง เอาทานเลยนะครับ
อือหือ พ่นลมหายใจออกมาเลยทีเดียวปืดเลย
ไม่มีคำบรรยาย
อืม
ช่วงที่ครับปริศนาและรับของรางวัลไปดูของรางวัลสัปดาห์นี้ครับ
ครับเซตของขวัญถั่วของเมืองอิเคดะถั่วรวมมิตรโทคาจิเมืองอิเคดะรวมกันทั้งหมด6ชนิดมอบให้กับ10ท่านครับ
ช่วงท้ายรายการจะมีคำตอบขึ้นมาเขียนคำตอบและส่งมายังที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้หรือจะส่งคำตอบเข้ามาโดยใช้แบบฟอร์มในโฮมเพจของรายการผ่านออนไลน์หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้
ส่งคำตอบมาเยอะๆนะจ๊ะ
ของรางวัลรออยู่นะคะ
สุดท้ายนี้เป็นโปรโมทจากกลุ่ม JA โทคาจิเมืองอิเคดะครับ
พวกเรากลุ่ม JA โทคาจิเมืองอิเคดะมีผืนดินกว้างอุดมสมบูรณ์อยู่บริเวณแม่น้ำโทชิเบสึและแม่น้ำโทคาจิ
พวกเรามีผลผลิตทางเกษตรที่เป็นมิตรต่อคนและสิ่งแวดล้อมค่ะ
เรามีความจริงใจที่จะส่งมอบสินค้าที่ได้รับความเอาใจใส่ให้แก่ทุกท่าน
หากมีโอกาสมาแถวนี้
อย่าลืม
อย่าลืมแวะ
อย่าลืมแวะมา
แวะมา
มาที่นี่
ที่นี่
ที่นี่
กันนะ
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 คะ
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 ฮอกไกโด Agriculture Paradise สัปดาห์หน้าพบกับหัวไชเท้ารสหวานที่เมืองฮาโกดาเตะช่วงหน้าหนาว นอกจากนี้ยังมีฝีมือขั้นเทพของผู้ผลิตและเหล่าคุณแม่ ห้ามพลาดเมนูหม้อไฟง่ายๆมาแล้ว
รายการนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการโดยกลุ่ม JA สหกรณ์การเกษตรจังหวัดฮอกไกโด